นักวิทยาศาสตร์ในโลกนี้มีมากมาย แต่มีไม่กี่คนนักหรอกที่ประสบความสำเร็จจนมีชื่อเสียงไปทั่วโลก และสร้างความเปลี่ยนแปลงจนคนรุ่นหลังต้องขอบคุณสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาคิดค้นขึ้น ซึ่งกว่าที่พวกเขาจะมีชื่อเสียงเป็นที่นับถือจากผลงาน หลายๆคนก็อาจจะต้องเสียสละหรือผ่านความยากลำบากมาก่อน โดยที่เราไม่คาดคิด ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้รวบรวมเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จ สิบ คนมาฝากกันนะคะ เรามาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลยค่ะ หนึ่ง เซอร์ไฮแซค นิวตัน แน่นอนว่าในบรรดานักวิทยาศาสตร์เก่งๆ จะขาดนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษอย่างเซอร์ไฮแซค นิวตันไม่ได้เด็ดขาด โดยเซอร์ไฮแซค นิวตันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง และเสียชีวิตขณะอายุ แปดสิบห้า ปี ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเขาเป็นอัจฉริยะที่เก่งรอบด้านทั้งในฐานะนักฟิสิกส์ นักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ นักปรัชญา นักเล่นแร่แปรธาตุ และนักเทววิทยา โดยผลงานเด่นที่สุดของเขาที่คนรู้จักกันดีก็คือ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน และกฎแรงโน้มถ่วงสากลที่เขาคิดขึ้นมาได้จากการสังเกตผลแอปเปิลที่ตกจากต้นนั่นเองค่ะ สอง หลุยส์ปาสเตอร์ หลุยส์ปาสเตอร์ เป็นนักเคมีและนักจุลชีววิทยาชาวฝรั่งเศส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง และเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสอง ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเขาคนนี้ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยชีวิตผู้คนมากมายที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะเป็นผู้คิดค้นวิธีรักษาโรคต่างๆมากมาย เช่น โรคพิษสุนัขบ้า และโรคแอนแทรก ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น จากการคิดค้นวิธีพาสเจอไรเซอร์ เพื่อฆ่าเชื้อโรคและถนอมอาหารให้เก็บได้นานขึ้นอีกด้วยค่ะ สาม กาลิเลโอ กาลิเลอี นักวิทยาศาสตร์ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของฉายา บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ยุคใหม่คนนี้ เกิดที่ประเทศอิตาลี เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีอายุอยู่จนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี จนกระทั่งเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ แปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง โดยเขาเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับแนวคิดของวิทยาศาสตร์ยุคก่อนอย่างสิ้นเชิง ด้วยการยึดมั่นในทฤษฎีของตนเองว่าดาวเคราะห์เป็นฝ่ายหมุนรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งขัดกับความเชื่อของชาวคริสต์ในสมัยก่อนที่สนับสนุนทฤษฎีของอริสโตเติลที่เชื่อว่าพระอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นฝ่ายหมุนรอบโลก จนทำให้เขาถูกห้ามไม่ให้สอนนักเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีนี้อีก มิฉะนั้นจะถูกจับเผาทั้งเป็น เขาจึงได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นมาด้วยตัวเองเพื่อศึกษาเพิ่มเติมและพิสูจน์ว่าทฤษฎีของเขาเป็นความจริงในที่สุด สี่ มารีกูรี มารีกูรีเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวโปแลนด์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ในวัย หกสิบหก ปี ซึ่งเรียกได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งแห่งยุคคนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะในขณะที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ในยุคสมัยของเธอไม่ได้รับการศึกษาหรือโอกาสเท่าเทียมกับผู้ชายนัก เธอกลับมุ่งมั่นศึกษาค้นคว้าจนกระทั่งค้นพบรังสีเรเดียมที่สามารถยับยั้งการขยายตัวของโรคมะเร็งได้ในที่สุด จนเป็นผลให้เธอได้รับรางวัลโนเบล ยิ่งไปกว่านั้น นอกจากความฉลาดของเธอแล้ว การอุทิศตัวให้สังคมของเธอก็ยังทำให้หลายๆคนประทับใจอีกด้วย เพราะเธอเลือกที่จะไม่จดสิทธิบัตรสิ่งที่เธอค้นพบ ซึ่งจะทำให้เธอกลายเป็นเศรษฐีได้สบายๆ แต่กลับเลือกอุทิศตัวเพื่อส่วนรวมและค้นคว้าต่อไป จนกระทั่งเสียชีวิตจากการใกล้ชิดรังสีเรเดียมมากเกินไปในที่สุด ห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ คงไม่มีใครไม่รู้จักนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน เชื้อสายยิว ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนา คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ในขณะที่มีอายุ เจ็ดสิบแปด ปีคนนี้ ซึ่งถึงแม้เขาจะเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่คนทั่วโลกรู้จักกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน แต่ที่จริงแล้วเขาเคยเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้มาก่อน โดยเขาไม่สามารถพูดได้จนกระทั่งอายุสามขวบ และอ่านหนังสือออกเมื่อแปดขวบ จนไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จได้มากขนาดที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ รวมถึงสร้างทฤษฎีใหม่ๆมากมาย โดยเฉพาะผลงานเด่น เช่น ทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษ ที่อธิบายว่าเราทุกคนจะมองเห็นอัตราความเร็วแสงได้ในระยะเท่ากัน และทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไป ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายกฎแรงโน้มถ่วงในเชิงเรขาคณิต ทำให้นักวิชาการหลายคนจับตามองจนได้รับรางวัลโนเบลในที่สุด หก ชาญดาร์วิน ชาญดาร์วิน เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า และเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสาม ปี ในวันที่ สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ซึ่งจนกระทั่งยุคปัจจุบัน ทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติคนนี้คิดค้นขึ้น ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เพราะมีทั้งคนที่ยอมรับและโต้เถียงในเวลาเดียวกัน โดยดาร์วินได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์ต่างๆขึ้นมา ซึ่งอ้างว่าสัตว์ทั้งหลายจะปรับสภาพร่างกายเพื่อให้เข้ากับการใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อม ทำให้มีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิวัฒนาการ ซึ่งแม้ในปัจจุบันเขาจะได้รับยกย่องเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีผู้ที่ปฏิเสธแนวคิดของเขาเช่นกัน เจ็ด โทมัส อัลวา เอดิสัน เชื่อเถอะว่าในบ้านของเราต้องมีสิ่งประดิษฐ์ของโทมัส อัลวา เอดิสัน เอดิสันกันทุกคนแน่นอน เพราะนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด และเสียชีวิตในวัย แปดสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนี้ เป็นเจ้าของสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์มากมายที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันกว่า หนึ่งพัน ชิ้น โดยเฉพาะการคิดค้นหลอดไฟที่เป็นผลงานชิ้นเอก แม้ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ ทำให้อ่านหนังสือไม่ออกจนกระทั่งอายุ สิบสอง ปี และบกพร่องเรื่องการฟังหลังประสบอุบัติเหตุบนรถไฟก็ตาม แปด นิโคลาเทสลา นิโคลาเทสลาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวโครเอเชีย สัญชาติอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก และเสียชีวิตเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะที่มีอายุ แปดสิบหก ปี โดยมีฉายาว่า นักประดิษฐ์ที่โลกลืม เพราะเป็นนักประดิษฐ์คนสำคัญ แต่กลับมีน้อยคนที่รู้จักหรือถูกรู้จักในฐานะนักวิทยาศาสตร์เพี้ยน จากการที่เขามีปัญหาในการเข้าสังคมมากกว่าจะสนใจผลงานของเขาที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้คนอื่นๆ ซึ่งเขาเป็นผู้ประดิษฐ์ขดลวดเทสลา ซึ่งเป็นหม้อแปลงที่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าสูง แถมยังเป็นผู้ค้นพบวิธีการเปลี่ยนสนามแม่เหล็กเป็นสนามไฟฟ้า จึงเป็นที่มาของหน่วยวัดสนามแม่เหล็กเทสลา อีกทั้งยังเป็นผู้ค้นพบวิธีการสื่อสารแบบไร้สายอีกด้วย เก้า กูกลิเอลโม มาโคนี เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ และเสียชีวิตในขณะอายุ หกสิบสาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คนนี้คือคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ผลิตวิทยุคนแรกของโลกอย่างเป็นทางการ ซึ่งกูกลิเอลโม มาโคนี ก็ได้ฉายแววความฉลาดมาตั้งแต่เด็ก จากการสนใจเรื่องไฟฟ้าอยู่เสมอ จนพ่อของเขาสนับสนุนด้วยการจ้างครูพิเศษมาสอนเรื่องไฟฟ้าให้กับเขาโดยเฉพาะ และจากความสำเร็จของผลงานชิ้นสำคัญนี้ ก็ได้เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเศรษฐี จากการเปิดบริษัทวิทยุโทรเลขมาโคนีในที่สุด สิบ อริสโตเติล สุดท้ายนี้คือคนที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกในสมัยเริ่มแรกของวิทยาศาสตร์อย่างนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีก ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วง สามร้อยแปดสิบสี่ ถึง สามร้อยยี่สิบสอง ปี ก่อนคริสตศักราช อย่างอริสโตเติลนั่นเอง ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญรอบด้านในหลายสาขา เช่น ดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ วรรณกรรม และชีววิทยา ไหวพริบของอริสโตเติลนั้นทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นศิษย์เอกของอัจฉริยะอย่างเพลโต ตั้งแต่อยู่ในวัย สิบแปด ปี โดยผลงานที่เด่นที่สุดของเขาเห็นจะเป็นด้านชีววิทยา ซึ่งเขาเป็นผู้จำแนกประเภทของสัตว์ตามลักษณะออกเป็นสองประเภท คือพวกที่มีกระดูกสันหลัง และพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ทำให้ผู้คนนับถือความสามารถจนได้เป็นพระอาจารย์และพระสหายสนิทของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช หลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังของโลกทั้ง สิบ คนนี้แล้ว จะเห็นได้ว่าความพยายามและความขยันนั้นสำคัญกว่าโอกาสที่ได้รับจริงๆ เพราะแม้ว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนจะมีความบกพร่องทางร่างกาย หรือถูกกีดกันด้วยความสามารถทางความคิด แต่ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับได้ในที่สุด สำหรับวันนี้ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ